ทุกคนวันนี้อยู่กับเกม อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ Stickman Duelet ปะเออใช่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 ตอนนี้เรากำลังโดนรุมอยู่ ไม่น่ารอดอ่ะ เออ เกมนี้เป็นเกมที่ใครๆหลายคนก็น่าจะเคยเล่นอะนะ แต่ไม่ คือตอนนั้นอะเราไปอัดเกม Roblox เว้ย map พิซซ่า แล้วมันอัดไม่ได้ เป็นไรไม่รู้ เฮ้ยเหลือเอ้ยอ่ะ โดนศพฆ่าตายอะไรอะดูฟิสิกส์เกมดิ ฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยอย่า โอ้โหตาย ไม่รอดสักคน เนี่ยโดนเกียร์ดูดิโอ้ เอาเล่นเล่นทรมานไปเถอะอีก เมื่อไหร่เราจะคะแนนนำวะ โอ้ย โอ้โห ไม่ดีละ เราต้องไปสู้กับมัน1-1เลย ไม่ดี2-1 2-1มาดิ เฮ้ย ยังไม่ตายเลยดิ ไอข้างขวาของเราอาวุธน่ากลัวสุดละ เฮ้ย แตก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 ให้หมดเลย ดิ้นรนเพื่ออะไรไม่รู้ตะ สุดท้ายก็ you are away wonder that โอ้ มีให้ไม่แสดงไหม ไม่แสดงโฆษณาเนี่ยออกไป ออกไป ดู เล่นได้1 นาที เอาโฆษณามาแล้ว เฮ้ย มันเอาอะตอมมาสู้เลยเหรอ เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้ no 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 นี่ละ ปึ๊บ ไปไปไปเฮ้ย ช่วยด้วย โอ้โห โดนดักสามทาง ฮึบ รอด รอดอยู่ รอด รอดอยู่ ฮึบ เราจะสู้ยังไงวะเนี่ยสามคน มันไม่มีน้ำให้ด้วย โห อาวุธนี้โคตรไร้ประโยชน์ถ้าไม่มีน้ำอ่ะ ควบคุมแรงโน้มถ่วงอ่ะ ควบคุมแรงโน้มถ่วงจะควบคุมทำไมอ่ะ ดูดิ อาวุธแบบโศกกัง แตกอยู่ดี เนี่ยจะเอามาทำไมอาวุธโศกกังแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย มา โหดูดิอาวุธโศกกังเหมือนเดิม ออกไปได้แล้วโอ๊ย แบบเหมือนโดนตะขาบรุมอะ ช่วยด้วยเอ้ย ขออาวุธระยะไกลได้ปะ อาวุธระยะใกล้มันสู้โคตรลำบากอะ เหมือนคนกำลังสู้กับมดอะ อันนี้ไป เฮ้ย ไม่นะ มดไอ้มดกระสุนจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ตาย เฮ้ยอาวุธดีอยู่อาวุธดี แค่ต้องเล่นให้เป็นเท่านั้น โอเคได้ละ เอ้ยโยช่วยด้วย นี่นี่นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเออตายหมด เป็นไงเอา เอาโฆษณาอื่นมาได้ปะแบบ เกลียดโฆษณานี้ที่สุดแล้ว คะแนนก็ไม่ได้เยอะนะ 4.0 ดาวจะเอามาทำไมอ่ะ <laughs> โฆษณาแบบทำไมไม่โฆษณา ChatGPT บ้างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบเกมเร็วเกิน อันนี้ไป เฮ้ย มันมีการ์ดอูโน่อยู่อะ ทำไมเขาไม่เปลี่ยนการ์ดอันนั้นเป็นการ์ดอูโน่วะ เออโยนไป ฮึบ อันนั้นก็น่าจะตายเออ แบบแคบๆนี่เราไม่ได้เปรียบหรอก เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ตายอีกแล้ว โอ้อันนี้อาวุธดีอยู่เอาไว้กันกระสุน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อาวุธใช้ได้อยู่ แต่มันติดตรงอย่างหนึ่งนะ แบบบึก เสลดเต็มคอเลยไอ้ตู่ มันจะมีไอ้ skill สีแดงๆอะ โคตรไม่ชอบเลยเว้ย มันจะพุ่งไปหาตัวละครอะตัวอันเนี้ย ทำมาเพื่ออะไรอะ ทำเพื่ออะไรอะเอา ช่วยด้วย โอ้ตาย
You always wondered why.
You always wonder โอ้ย หัดเอามาเยอะนะ ปิดไปเลยได้ไหม <laughs> ปิดไปเลยได้ไหม ไอ้คุณผู้ชมกดออกไปตั้งแต่โฆษณานี้มาละ เอาโฆษณาสแน็คแจ็คมาหน่อยได้ปะ ช่วยด้วย เอ้ย ทำแบบนี้ทำไมวะ แล้วคะแนนเราก็ไม่นำอะนะ เฮ้ย ขอคราวหน้าขอล่มได้ปะ อันนี้ก็เล่นยากเกิน เฮ้ย เรามีโอกาสชนะอยู่ โอกาสชนะ1 ใน 3มันจะชนะได้ไงวะ จะดู โอ้ พอเถอะ เริ่ม reset คะแนนใหม่มา เมื่อกี้แค่วอร์มมือเว้ย เมื่อกี้ไม่เกี่ยว เอ้ย ดูดิ โอ้โห แล้วดูโฆษณา ผนึกกำลังสู้ความยิ่งใหญ่ ปัญญาอ่อน ต้นกำเนิดอารยธรรมใหม่ เฮ้ย map ใหม่ อันนี้ map ใหม่ ได้เปรียบอยู่ ยังไม่ใช้พลังนะ ใช้พลังมันจะ ฮึบ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ รอให้บอทมันมา เออ แล้วก็ชนบอท เออ ชนไม่ได้ ช่วยด้วย เออ วิธี มันจะมีวิธีหนึ่งนะ ไม่ให้บอทเห็นแล้วก็ให้บอทตายไป นั่นแหละวิธีโคตรเจ๋ง เมื่อไหร่จะตายวะ มาดี มาดี ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย จะตายอยู่แล้ว มานี่ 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 เออ เออ แล้วก็หนี หนี หนีก็จะตายอยู่แล้ว เฮ้ย แตกหนึ่ง เฮ้ย อย่า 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 โห แล้วดูมันดิ อีกนัดเดียวจะตายแล้วเนี่ย มานี่ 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 ฮึบ ห้ามโดนแม้แต่นิดเดียว อย่า โอ้ ดูดิ ไอ้น่าเกลียด เดี๋ยวปรับพวกเองเป็น easy หมดเลย เดี๋ยวคอยดูใครจะชนะ ไอ้พวกหมาหมู่ <laughs> มันโง่เองนะ มันโง่เอง ฮึบ ได้ละ ได้ละ ชนะแล้วเว้ย นี่ไป ทำไมมันชอบเต้นตื้นยังวะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อย่าจบแบบนี้ อย่า โอ้โห เอาโฆษณามาซ้ำเติมอีก เมื่อก่อนอะเราโคตรหัวร้อนกับเกมนะ เมื่อก่อนอะ เฮ้ย พอแพ้แล้วเอาโฆษณามาซ้ำเติมนี่มันเกมแบบซ้ำเติมโนหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันบล็อก skill เราได้ ช่วยด้วย ฮึบ โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่ได้อ่ะ เราใช้เทคนิคให้มัน อธิบายยากอ่ะ ให้มันติดมากับไอ้พลังเราอ่ะ แล้วก็ให้มันร่วงไป ทำไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ขอร้อง ขอร้อง เอ็งไปตายก่อนไป เออ ชนะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ขวานติดตัว อันนี้ใช้ได้อยู่ เมื่อก่อนอะมันจะมีระดับ 5 บอทระดับ 5 มันจะเก่งมากเลยเว้ย คือเราจำได้ไอ้เมื่อก่อนมันใช้อันเนี้ย แล้วมันฆ่า แล้วมันวางบล็อกอะไรไม่รู้อะแล้วเราเดินไปมันโดนตายหมดเลยอะ โห แล้วเขาลบไปแล้วอะโคตรเสียใจ คือมันไม่มีทางชนะได้อะ ไอ้บอท 5 ไอ้บอทเลเวล 5ยังไง เฮ้แตก ส่วนตัวเราชอบอาวุธนั้นนะ แต่ก็ดี เฮ้ย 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 อย่า ยังรอดอยู่ เฮ้ย ไปตรงนั้นให้หมด เฮ้ย มันกระโดดขึ้นมา ใช้เทคนิค Wonderful ละ นี่ไป ให้มันพยายามให้มันตกอะ ตกไปดิโย อะไรวะ ตกไปเลย ตกไปเลย เราต้องข่มเหงมันให้สุดเว้ย เออ ขึ้นมาเร็วๆดิ อย่า ไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้ว เออ จะตายเหรอ อย่างน้อยคะแนนเราก็จะเท่ามันอะ จะด้วย ปึ๊บ เราสร้างโล่กำบังไว้อยู่ เข้ามาดี เข้ามาดีโอขี้ขาดว่ะ นี่ไป เฮ้ย เฮ้ย มันของขึ้น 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 ฮึบ โดน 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 แตกหนึ่ง เออ โอ้โห WX มาอีกแล้ว
สูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
จุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า <laughs> ขอสร้างหน้าปกแป๊บ มาดู <laughs> โอ้โห ใครจะชนะวะ สภาพก็แบบ อ่ะ แคปไปเลย บ๊ายบายทุกคน เราไปละ จบคลิปไงดีวะ ไม่รู้ดิ <laughs> ไปละ